สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ เป็นเวลากว่า สอง เดือนแล้วนะครับ ที่ผมทำการตกร่องปล่องชิ้นกับทีวีใหม่นะ แอล จี ซี สิบ แล้วก็ในเวลา สอง เดือนนี้นะครับ ช่วงเวลาของน้ำผึ้งพระจันทร์ก็หมดไปแล้ว ความเห่อความตื่นเต้นใดๆก็ได้สูญหายไปเสียสิ้น ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ที่จะทำวิดีโอรีวิวมาแบ่งปันกัน สำหรับใครนะครับที่กำลังเล็งว่าจะซื้อทีวีรุ่นนี้ดีหรือเปล่า ก็วันนี้ลองมาฟังกันครับผม วิดีโอนี้สนับสนุนโดยมูมอ แอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่าซื้อไปได้ลด แชร์ไปได้รับ สนใจคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้วิดีโอได้เลยครับผม วิดีโอนี้จะแบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็คือการใช้ทีวี แอล จี ซี สิบ ในการดูหนัง ส่วนที่สองนะครับก็คือการเล่นเกม แล้วก็ส่วนที่สามก็คือทำการเปรียบเทียบนะครับ กับทีวีเก่าของผม เผื่อใครอาจจะมีคำถามคล้ายๆกันนะครับว่าจริงๆตัวเองก็มีจอ ไอ พี เอส อยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะลองเปลี่ยนประเภทจอเป็น OLED เนี่ยดีหรือเปล่า มันน่าอัปเกรดไหม มันคุ้มหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเสียงหนึ่งของลุงแมวนะครับ ที่ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องออกตัวก่อนนะครับ ผมว่าลุงแมวไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทีวีนะ ก็ใช้แบบ user ทั่วไป เพราะฉะนั้นนะครับก็จะไม่มีอุปกรณ์ในการวัดค่าต่างๆ ออกมาในแนวแชร์ประสบการณ์มากกว่านะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะ วิดีโอนี้เป็นหนึ่งเสียงของลุงแมวแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือการใช้ทีวี แอล จี ซี สิบ ในการดูหนัง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่วันแรกที่ได้เธอมานะ จนถึงวันนี้นะครับ ยังรู้สึกว่าคุณภาพภาพของ แอล จี ซี สิบ ในการดูหนังเนี่ย มันที่สุดแห่งประสบการณ์เลยนะ ถึงแม้จะหายเห่อไปแล้วนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ทำการเปิดดู ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะว่า โอ้ทีวีนี่มันภาพดีจริงๆเลย เนื่องจากจอ OLED นะครับ สามารถที่จะแสดงผลสีดำแบบดำสนิทได้จริงๆ ก็เลยทำให้ภาพที่ออกมานะครับ มีน้ำหนักนะ มีระดับในการไล่คอนทราสต์จากมืดไปสว่าง ก็เลยทำให้เวลาเรานั่งดูทีวีนะครับ รู้สึกว่าภาพมันชัดจริงๆเลย ทำให้ทุกครั้งนะ เวลาที่ดูหนังนะครับ จะรู้สึกว่าเหมือนกับมีแผ่นภาพอะลอยอยู่ข้างหน้าเรา มีหนังเนี่ยลอยอยู่ข้างหน้าเรา มันโดดเด่นสุดๆเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็ยังรู้สึกแบบเดิมรักเธอไม่มีเสื่อมคลาย โดยสำหรับผมนะครับ เรื่องภาพใช้พลังสูงสุดเนี่ย ดูผ่าน สอง แอปนะ ก็คือ Apple ที วี เขาจะส่งสัญญาณภาพแบบ Dolby Vision นะครับ ซึ่งในตัวทีวีนี้เนี่ยก็รองรับนะ เปิดปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า Dolby Vision ขึ้นมาเลย เช่นเดียวกับหนังบางเรื่องใน Netflix นะครับ ณ จุดนี้เนี่ยก็รองรับ Dolby Vision แล้วนะ ทุกครั้งนะครับที่ดูหนังหรือว่าซีรีส์ที่มันรองรับ Dolby Vision เนี่ย โอ้โห มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดเลยครับ มันสุดยอดถึงขนาดว่าวันแรกๆที่ผมซื้อมาแล้วผมนั่งดูนะครับ ยังรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ อันนี้เราซื้อทีวีจอขนาดเล็กเกินไปหรือเปล่า สี่สิบแปด นิ้วนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราซื้อทีวีจอใหญ่กว่านี้มันจะรู้สึกแบบไหน คือคุณภาพของภาพที่ออกมามันดีมากๆนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเสพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก อยากจะดูให้มันสะใจขึ้นไปอีก แต่ก็แน่นอนนะครับว่าคุณภาพของภาพมันก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ แบบนี้นะครับ หลายเรื่องใน Netflix ก็มี ก็คุณภาพก็ยังสุดยอดอยู่นะ ถึงอาจจะไม่เท่ากับ Dolby Vision แต่ถ้าเกิดลดหลั่นลงไปอีกนะครับ เช่นใน เอช บี โอ Go เนี่ย ก็จะมีหลายเรื่องเลยนะที่เป็นแค่ เอช ดี เฉยๆ แล้วก็ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ ความฟินในการดูก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น YouTube ที่ผมดูเป็นประจำทุกวันเนี่ย แน่นอนนะครับว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรองรับ เอช ดี อาร์ อยู่แล้วนะ แล้วก็คุณภาพของภาพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอช ดี แต่ว่าภาพรวมของการใช้งานนะครับ ก็รู้สึกว่าฟินมากๆนะ คอนทราสต์สูงนะครับ แล้วก็สีสันสดใส ซึ่งพอได้ยินคำว่าสีสันสดใสหรือว่า High Contrast หลายคนอาจจะมีความกังวลนะครับว่ามันจะจัดเกินไปหรือเปล่า แรงเกินไปหรือเปล่า ไม่สบายตาหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วทีวีเนี่ยเขามีโหมดภาพมาให้ปรับหลายแบบมากๆเลยนะ แต่ผมก็ไม่ได้ปรับนะครับ ผมก็ปรับให้เป็น auto ไปเลย ถ้าเกิดมันเป็น Dolby Vision มันก็ออกมาเลยนะครับว่าเป็น Dolby Vision หรือว่าถ้าภาพเป็นโหมดอื่นนะครับ ขึ้นมาเป็น เอช ดี อาร์ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งไว้เป็นภาพมาตรฐานนะ ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์การใช้ทีวีที่ผ่านมา ผมไม่เคยปรับทีวีเป็นค่ามาตรฐานเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าภาพมันจัดเกินไปมันปวดตา แต่ว่านี่เป็นทีวีตัวแรกนะครับ ที่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับค่าภาพของมันเลยในการดูหนัง เขายังรองรับแอปอื่นในการดูหนังด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Monomax นะ Amazon Prime แล้วก็ iQIYI ใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า คุณแฟนดูบ่อยนะครับ เป็นซีรีส์จีน แล้วก็มีแอปอื่นๆอีกนะครับ แต่ปัญหาที่ผมพบอันนึงนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ Android ที วี นะ ซึ่งมันมีความสามารถนะครับ ที่จะสามารถ stream นะครับ ภาพจากตัวโทรศัพท์มือถือ ขึ้นไปบนตัวหน้าจอทีวีได้เลย ผ่านระบบ Chromecast นะครับ แต่ว่าตัว แอล จี ตัวนี้เนี่ยทำไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าทุกแอปนะครับ จะสามารถ stream ขึ้นไปบนหน้าจอได้ ซึ่งช่วงก่อนนะครับ ผมอยากจะดู Flixer นะ เป็นแอปสำหรับดูอนิเมะเนี่ยก็ไม่สามารถ stream ขึ้นมาบนจอตัวนี้ได้นะฮะ หรือแอปอื่นๆที่น่าสนใจนะ อย่างเช่น ไลน์ ที วี นะ แล้วก็ วี ที วี อันนี้ไม่แน่ใจว่ารองรับหรือเปล่า แต่พอดีผมไม่ได้ใช้แอปเหล่านั้นเป็นแอปหลักอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าผู้ชมใช้ Apple นะครับ น่าจะเหมาะกับตัว แอล จี ซี เท็น ตัวนี้มากกว่านะ เพราะเขารองรับ AirPlay ด้วย ก็เดาว่าน่าจะทำการส่งภาพนะครับ จากมือถือหรือว่าจากตัว Apple iPad เนี่ยไปขึ้นจอได้เลยแบบสบายๆ การเชื่อมต่อทำได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ ทั้ง Wi-Fi นะ แล้วก็ใช้ระบบ แลน นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ทำการเสียบสาย แลน เอา แล้วก็ความเจ๋งอันนึงนะครับ ก็คือเขามีบลูทูธนะ ที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อหูฟังเราได้ด้วย ก็สามารถเอาหูฟังที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ทำการ pair ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้ชุด home theater แบบไร้สายเนี่ย ก็สามารถ pair ได้เหมือนกัน แล้วก็ลูกเล่นเรื่องการเชื่อมต่อแบบไร้สายนี่น่าสนใจนะ เขามีโหมดมาให้หลายโหมดเลยนะครับ เช่นเราสามารถตั้งทีวีของเรานะครับ เสียงของทีวีให้เป็นลำโพงชุดหน้านะ แล้วก็ลำโพงไร้สายที่อยู่ด้านข้างของเราเป็นลำโพง surround เนี่ย ก็ส่งสัญญาณไร้สายมาได้เลย พูดถึงเรื่องเสียงนะครับ มีอีกเรื่องนึงที่ประทับใจสุดขีดเลย ก็คือคุณภาพเสียงนะครับของ แอล จี ซี สิบ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความเชื่อแล้วก็ค่อนข้างปรามาสเลยนะว่าทีวีเนี่ยมันให้เสียงที่ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทีวีที่มันเป็นแผ่นแบนๆ เสียงที่ได้เนี่ยมันต้องมีความหนวกหูน่ารำคาญแน่นอนนะ เพราะว่ามันจะไม่มีพื้นที่ในการใส่ลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากเพียงพอ แล้วก็ตอนได้ แอล จี ซี สิบ มาใหม่ๆ ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ข้างหลังเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวแผ่นภาพเนี่ยมีความหนานิดเดียวเองนะ ตัวขนาดหน้าจอนะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีความหนานูนออกมานิดนึง เพราะว่ามันเป็นตัวลำโพงนะครับ เป็นตัวซับวูฟเฟอร์ ผมก็คิดว่าจะใส่มาทำไมนะครับ ยังไงคนก็ต้องไปซื้อ home theater มาต่อหรือว่าเอา soundbar มาต่ออยู่แล้ว แต่ว่าผลที่ได้มันไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ทึ่งมากๆ จริงๆผมแอบเตรียมเงินไว้ส่วนหนึ่งกะไปซื้อชุด home theater มาใส่เพิ่มนะ แต่ว่าพอได้มาลองเสียงนะครับของ แอล จี ซี สิบ นะ ก็บอกเลยว่าผมประทับใจมาก แต่แน่นอนนะครับว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการวางทีวีด้วยนะ ถ้าคุณวางทีวีนะครับ โดยที่ด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีอะไรมาบังเลยนะ เหมือนกับทีวีเนี่ยเขาวางลอยตัวอยู่เหมือนกับเราวางลำโพงตัวหนึ่งนะครับ มีระยะเซตด้านข้างสักประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะ แล้วก็ด้านหน้าไม่มีอะไรบังให้ทีวีลอยตัวอยู่เนี่ย โอ้ เขาแสดงพลังของเสียงมาได้ดีมาก จำลองเสียง surround มาได้น่าประทับใจเลยนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เสียง Dolby จากตัวแอปของ Apple ที วี เนี่ย โอ้โห เสียงมันโอบเข้ามานะ ตำแหน่งมันมีความชัดเจน feeling นะครับ เหมือนกับมันมีชุด home theater นะ ที่มีคุณภาพดีเพียงพอประมาณหนึ่งเลยนะ แถมมากับตัวทีวีตัวนี้ด้วย ฟินมากๆนะครับ น่าประทับใจจริงๆ แต่สำหรับผมเองนะ มันก็มีเรื่องเศร้านิดนึงนะครับ ก็คือผมอยู่คอนโดแล้วก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ระยะที่ผมดูนะ นั่งจากตัวทีวีนะครับ มาถึงจุดที่ผมนั่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเมตรสามสิบ ซึ่งถ้าแบบนั้นเนี่ยภาพก็จะโอเคเลยนะครับ สำหรับทีวี สี่สิบแปด นิ้วนะ ไม่รู้สึกว่าเวียนหัวนะครับ เพราะว่าหลายๆฉาก ถ้ามันเหวี่ยงกล้องอะไรเนี่ย ถ้าเอามาใกล้กว่านี้เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ไหวเหมือนกัน ในการที่ผมจะได้เสียงฟินๆแบบที่อยากได้เนี่ย ผมต้องทำการขยับทีวีขึ้นมาอีกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เพื่อทำการหลบตู้เย็นแล้วก็ตู้ที่อยู่ข้างๆ เสียงมันฟินมากนะครับ เสียงมันดีมากจริงๆ แต่ผมไม่สามารถนั่งได้นะ โธ่เศร้า มันใกล้เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็เลยดูทีวีอยู่ที่ระยะประมาณ สาม เมตรกว่านะ ทำให้คุณภาพของเสียงที่ได้เนี่ยมันก็ drop ลงไปประมาณหนึ่งเหมือนกัน ที่พยายามจะพูดนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วทีวีเนี่ยเสียงมันดีมากเลยนะ แต่แน่นอนว่าพอลำโพงมันติดอยู่กับทีวีนะครับ มันก็จะมีความสัมพันธ์กับตัวสภาพแวดล้อมของห้องนะ ซึ่งถ้าคุณมีห้องที่กว้างนะครับ หรือว่าคุณสามารถจัดสภาพแวดล้อมได้ลงตัว พลังของเสียงทีวีก็จะออกมานะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถจัดการได้นะครับ การใช้ soundbar หรือว่า home theater ที่เราสามารถขยับตำแหน่ง soundbar หรือว่าตำแหน่งลำโพงได้ง่ายกว่าการขยับทีวีไปมา ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่สะดวกสบายกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับใครนะที่ไม่ซีเรียสเรื่องเสียง ผมคิดว่าตัวเสียงของ แอล จี ซี เท็น ที่ให้มากับทีวีเนี่ย มีความดีมากเพียงพอนะครับ ในความบันเทิงนะ ทั้งดูหนังแล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอฟังเพลงไปด้วย เรายังสามารถต่อเชื่อมแอปนะครับ เข้ากับเจ้าตัวทีวีตัวนี้ได้ด้วยนะ ใช้ฟังเพลงนะครับ เป็นลำโพงก็ยังได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ในภาพรวมนะสำหรับทีวีเพื่อการดูหนัง แล้วก็ดูสื่อต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ย ผมพอใจมากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในการซื้อทีวีตัวนี้มา ต่อไปนะครับ เรามาคุยกันเรื่องการใช้ทีวี แอล จี ซี เท็น กับการเล่นเกมบ้าง แน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมหลายท่านสนใจทีวีรุ่นนี้เนี่ย เพราะว่าเขาโฆษณานะว่าเป็นทีวี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็รองรับตัว วี อาร์ อาร์ ด้วยนะครับ ในการใช้งานกับ PlayStation ห้า นะครับ ผมสามารถเปิดโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในเกม Call of Duty แล้วก็ Fortnite แล้วก็เกมอื่นๆนะครับ บนแพลตฟอร์ม PlayStation ห้า ที่สามารถรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้ โดยที่ตัว PlayStation ห้า ไม่รองรับ วี อาร์ อาร์ นะครับผม แล้วก็ตั้งภาพเป็น game mode นะครับ โดยที่ detail ในการตั้งภาพเนี่ย ผมก็เข้าไปในช่องนะครับ เอช ดี ที วี Test นะ เขาจะสอนตั้งค่าอย่างละเอียดมากๆ หลังจากเล่นมาสักระยะนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมปิดโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บน PlayStation ห้า ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม ไม่รู้ว่าเป็นผมคนเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเวียนหัว ใช้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ก็พอแล้วนะครับ ผมคาดเดาเองนะว่าเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยมันไม่ได้แรงมากพอนะ ที่จะสามารถส่งภาพนะ แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็มี frame rate ที่แบบนิ่งๆมาได้ ก็เลยอาจจะทำให้ภาพที่ได้มันมีความ frame rate ขึ้นๆตกๆนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมีความเวียนหัว หรือว่าอาจจะเป็นที่ผมเองนะครับ ที่ตาคุ้นกับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ มากกว่า พอมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่เวียนหัวเวียนหัว แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าภาพส่งมา สามสิบ เอฟ พี เอส นะ อย่างเช่นเกม Watch Dogs Legion เนี่ย ก็รู้สึกว่าภาพมันก็กระตุกกระตุกกันนะ ก็รับไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงนะครับ คือในการเล่นเกมอ่ะ ผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างแบบสุดยอดสุดขีด เท่ากับการดูหนังนะ คือรู้สึกได้นะครับว่าภาพมันสวยขึ้นคมขึ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากเหมือนตอนเราดูหนังเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณภาพของเกมเนี่ยไม่ว่ายังไงมันก็อาจจะไม่เท่ากับคุณภาพของหนังในเชิงภาพ ในความหมายที่ว่าเวลาเราดูภาพจริงๆนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนะครับ ภาพถ่ายวิดีโอจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่า แต่ว่าพอมาเป็นเกมเนี่ยรายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยมันลดน้อยลงแน่นอนนะครับ มันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นนะ มัน render ขึ้นมาใหม่ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างแบบสุดๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราเล่นเกมนะ เราไปโฟกัสกับภาพที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ หรือว่ามัวแต่ไปโฟกัสกับตัวเกม ก็เลยไม่มีเวลาได้มาชื่นชมภาพมากเท่ากับการดูหนัง พอเอามาลองกับตัว Xbox Series X นะครับ ก็รู้สึก happy มากกว่านะ เพราะว่าตัว Xbox Series X เนี่ยรองรับ วี อาร์ อาร์ ด้วยนะครับผม รู้สึกได้ชัดเจนประมาณนึงนะครับ จากเกม Fortnite นะ ที่ลองเล่นบน PlayStation ห้า นะครับ ผ่านทีวี แอล จี ซี เท็น นะ แล้วก็เทียบกับตัว Xbox Series X นะครับ ที่เล่น Fortnite เหมือนกัน ผ่าน แอล จี ซี เท็น เหมือนกันนะ ปรับความละเอียดเท่ากันนะครับ แต่ว่าเปิด วี อาร์ อาร์ ด้วยเนี่ย รู้สึกสบายตากว่าเยอะเลยนะครับ ภาพลื่นไหลกว่านะครับ แล้วก็สบายตากว่า แต่ก็เช่นเดียวกับ PlayStation ห้า นะครับ ผมก็ไม่สามารถเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บนตัว Xbox Series X ได้เหมือนกันนะ เปิดแล้วมันรู้สึกเวียนหัวนะครับ ก็คิดเอาเองนะ อันนี้ไม่ได้ค้นข้อมูลใดๆนะ ยังคิดว่าไม่ว่ายังไงอ่ะ เครื่อง Next Gen นะครับ ก็ยังไม่น่าจะสามารถรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ที่ สี่ เค ได้นะ เพราะฉะนั้นในเชิงการเล่นเกมนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจนะ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เวลาใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ต่อเครื่อง PlayStation สี่ มีความรู้สึกว้าวนะ คือมีความรู้สึกว่าภาพมันนิ่ง รู้สึกว่าจอมีความพิเศษนะครับ แต่ว่าพอมาใช้ แอล จี ซี เท็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในการเล่นเกมก็ไม่รู้สึกแบบนั้นเท่าไหร่นะ รู้สึกเฉยๆ คือแน่นอนนะครับว่าภาพมันมีคอนทราสต์สูงกว่าอยู่แล้วนะ สีสันดีกว่าอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้สึกถึงขนาดว่ามันมีความแตกต่างมากๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอันนี้น่าคิดเลยนะ ใครที่คิดจะซื้อ แอล จี ซี เท็น มาเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ผมยังเชียร์ว่าคุณลองไปดูตามร้านต่างๆก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเปิด YouTube พวก gameplay ดูนะ ภาพที่คุณได้เห็นเนี่ย คุณโอเคกับมันหรือเปล่า แต่ที่พูดมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อจำกัดของเครื่องคอนโซลหรือเปล่านะครับ ที่อาจจะไม่สามารถแสดงพลังสูงสุดนะ ออกมาบนจอตัวนี้ได้ ผมก็ไม่เคยเอาตัวคอมพิวเตอร์ไปต่อกับตัวจอตัวนี้นะ เพราะว่าผมไม่ได้มีคอมพิวเตอร์แรงสูงขนาดนั้น ไม่แน่นะ ถ้าเกิดใครมีคอมพิวเตอร์นะครับ แรงๆ เอาเสียบเล่นเกมเนี่ยอาจจะฟินสุดขีดก็ได้ โดยการเชื่อมต่อนะครับเขามีมาให้ถึง สี่ พอร์ตนะ แล้วก็ตัว สี่ พอร์ตเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หมดเลย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นในภาพรวมนะครับ ผมคิดว่าทีวีตัวนี้เนี่ยโดดเด่นในเชิงภาพ ในเชิงการดูหนังนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมไม่แย่แน่นอนนะครับ ภาพมาขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อทีวีเครื่องนี้มาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามันจะให้ประสบการณ์ที่แตกต่างแบบสุดขีดหรือเปล่า ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือถ้าใครที่มีทีวีอยู่แล้วนะ แล้วคิดจะอัปเกรดเนี่ยคุ้มไหม ทีวีที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะ ก็คือเป็นทีวี สี่ เค ของ Sony นะครับ เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย เอฟ ถ้าที่ผมเข้าใจเนี่ยตัว refresh rate เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว แต่ว่าหน้าจอนะครับ น่าจะเป็น ไอ พี เอส นะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอย่างเป็นทางการคืออะไรนะ แต่ว่าเป็นหน้าจอคนละประเภทนะครับ กับตัวจอ OLED ของ แอล จี ซี เท็น ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือว่าสำหรับการดูหนังเนี่ยพูดได้เลยนะว่าเป็นประสบการณ์คนละโลกเลยนะครับ มันดีกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่พรีเมียมกว่าอย่างเห็นได้ชัด ความคมชัดนะครับ ความดำสนิทนะ มันจะฟ้องออกมาทันที ถ้าเกิดคุณดูซีรีส์เรื่องเดียวกัน หรือว่าหนังเรื่องเดียวกันนะ เปิดเทียบกันนะครับ อันนี้รู้สึกได้เลย รู้สึกได้เลยว่า แอล จี ซี เท็น เนี่ยชัดกว่าแน่ๆ แต่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเอามาเล่นเกมเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าความแตกต่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ แน่นอนนะครับว่าจอ ไอ พี เอส เนี่ยมันจะให้ภาพที่มีความขาวๆมากกว่านะ เพราะมันไม่ได้ดำสนิท แต่ว่าในภาพรวมนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่า โอ้โห มันตื่นเต้นมากๆนะ แตกต่างกันมากๆ ถึงขนาดว่าอยากจะได้เอามาเล่นเกมน่าจะฟินไปเลย ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้คิดจะโจมตีโซนี่หรืออะไรนะ เพียงแต่ว่าหยิบขึ้นมาเป็นประสบการณ์นะครับ เพราะผมก็ใช้จอรุ่นนี้นะ จะได้เป็นภาพตัวอย่างให้เห็นนะว่าถ้าเกิดคนใช้จอ ไอ พี เอส นะครับ แล้วถ้าจะเปลี่ยนมาเป็น OLED เนี่ยดีหรือเปล่า สรุปนะครับ คนที่มีทีวีอยู่แล้วนะอาจจะเป็นทีวี สี่ เค ด้วยซ้ำนะ มี เอช ดี อาร์ เหมือนกัน เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบนะครับ เปลี่ยนประเภทของจอเป็น OLED เนี่ยดีหรือเปล่านะ คุ้มค่าไหม หรือว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้ามาถามผมว่าผมเสียใจหรือเปล่านะครับ ที่ทำการซื้อจอตัวนี้มานะ ทั้งที่มีทีวีอยู่แล้ว คำตอบคือไม่เลยนะครับ มีความสุขมากๆนะ แฮปปี้กับจอตัวนี้มาก แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดู YouTube เยอะมากนะครับ แล้วก็ดูพวกซีรีส์ ดูพวก Netflix เนี่ยอยู่ก็วันละน่าจะ สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะครับ ก็คือใช้เวลากับทีวีเนี่ยเยอะเหมือนกัน แล้วจริงๆก็ไม่ได้เล่นเกมบ่อยมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเฉลี่ยประมาณวันละไม่ถึงชั่วโมง ถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าการอัปเกรดเนี่ยคุ้มประมาณนึงเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณรอได้อีกนิดนึงนะ ผมเชื่อว่าราคาเนี่ยมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปีนี้ แอล จี ก็คงออกตัวทีวีตัวใหม่มาอีกนะครับ เมื่อออกมาปุ๊บเนี่ยราคาของ แอล จี ซี เท็น เนี่ยก็จะลดลงนะ ที่เป็นจอ OLED ที่เรากำลังคุยอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะลดลงไปอีกนะ ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคาอยู่ที่ประมาณใกล้ๆกับทีวี ไอ พี เอส นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าๆ อ่ะ อันนี้น่าสนเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์ของผมนะในการใช้ แอล จี ซี เท็น มากว่า สอง เดือนนะครับ ทั้งเล่นเกมนะ แล้วก็ดูหนังนะครับผม ก็ใครที่ใช้แล้วนะครับ รู้สึกยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะ ก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับ ที่กำลังเล็งตัวนี้อยู่ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับ เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะ หรือว่าถ้าอยากโดเนทนะครับ ให้กำลังใจลุงแมวนะ ก็สามารถโอนมาได้นะครับ ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลย หรือว่าถ้าจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะ ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมไม่เสียอะไรเลยนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะ มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับผม ลุงแมวดีใจนะ ดองวิดีโอนี้มานานเหมือนกัน ไม่ได้ทำการรีวิวนานมากแล้วนะครับ แต่ว่าการถ่ายทีวีเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่นะ มันไม่ได้ถ่ายง่ายๆนะ ก็เลยรวบรวมนะกว่าจะทำมาตัดวิดีโอนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันกันได้ก็ใช้เวลาประมาณนึง ก็ขออภัยหลายๆท่านนะครับ ที่ถามมานานแล้วไม่รู้หลายๆท่านอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้นะโธ่อาจจะไม่ทันนะครับ แต่ก็ลุงแมวก็ทำดีเท่านี้แหละ ทำได้เท่านี้แหละ ขอสุมาแต่แต่เด้อ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ